Sto กำลังจะตัดลงบริเวณแนวต้านนะครับ เส้น S3 S5 น่าจะ confirm ในแท่งถัดไปพี่อัยจะ รอให้ยกกราฟยกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเผื่อเวลาไป 1 นาทีนะครับ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ Sto ตัดนะครับ S3 S5 ตัดนะครับพี่อัยจะรอให้กราฟยกขึ้นมาตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเผื่อเวลาไป 1 นาทีนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นไปอย่างที่พี่อัยคาดการณ์ไหมนะครับ อันนี้ พี่อัยก็สอนไปใน The Final นะครับ ใน สอนสดนะครับ ในครั้งที่ผ่านมานะฮะ รอยกขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับพี่อัยจะกดเข้า order sell นะครับ กดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ เผื่อเวลาไป 1 นาทีครับ มันจะไปจบในแท่งหน้านะครับ ตรงนี้ดีตรงไหนทำไมเผื่อเวลาไป 1 นาทีอย่างที่พี่อัยบอก Sto ตัดนะครับ S3 S5 confirm กดเลยในแท่งนี้ได้ไหม ในแท่งนี้ถ้ารับความเสี่ยงได้ก็กดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแท่งนี้เป็นแท่งพักตัวก่อน นะครับ เราก็จะ แพ้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแล้วมันลงไปเลยอ่ะ แล้วไม่เสียดายเหรอ ก็ ถือว่าเราได้จุดเข้าที่ได้เปรียบแล้วอะครับ เผื่อเวลาไปแค่ 1 นาทีนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะ ถึงแม้มันจะไม่ชนะในแท่งนี้นะครับ แต่ว่าจุดเข้าขนาดนี้นี่มันแทบจะการันตีผล แพ้ชนะได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้พี่อัยก็ สอนไปใน Zoom Group Meeting นะ ครั้งล่าสุดนะครับ น้องไปย้อนดูนะครับ น้องที่อยู่ใน The Final ไปย้อนดูนะฮะ ไม่มีปัญหาครับ น่าจะ win แบบไม่ต้องลุ้นอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะฮะออเดอร์นี้นะครับ ในอินดี้เข้มพี่อัยก็บอกไว้นะฮะ ในอินดี้เข้ม Sto ตัดนะครับ ก็ตามทิศตามทางก็เผื่อเวลาไปนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ 1 นาที 2 นาทีแล้วแต่นะครับ ก็ win ไปครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ สวยๆ อันนี้เข้าออเดอร์ด้วย indicator นะครับ Sto กับ RSI เอ้ย Sto นะครับ ตัดนะครับ เส้น S3 S5 ตัดก็ประมาณนี้นะครับ ลากันที่ 1 ออเดอร์นี้นะครับ น้องสวัสดีครับผม